KRM Performance นะครับ นี่เป็นแบรนด์มีดที่ผมชื่นชอบที่สุดถ้าเป็นมีดช่างไทยนะครับ ผลิตในประเทศไทยโดย KonRakMeed Performance KRM Performance นะครับ ก็อุปกรณ์หรือว่ามีดเล่มนี้ยืมมารีวิวนะครับ จากผู้ชมท่านหนึ่งที่สั่งจากโรงมีด เค อาร์ เอ็ม แล้วก็ หยิบยืมนะครับ ให้ยืมมารีวิวนะครับ ถุงที่ใส่ตัวมีดเล่มนี้เป็นถุงผ้านะครับ น่าจะเป็นไนลอนหรือเป็นคอร์ดูราหรือเป็นอะไรนี่แหละเย็บขึ้นมานะครับ บางเล่มก็จะเป็นสีส้มสีอะไรอย่างนี้แล้วแต่อันนี้มันมาเป็นสีดำ แบบนี้นะครับ ตัวมีดก็สามารถจะหยิบออกมาจากซองแล้วซองก็เอามากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ใส่พวก อุปกรณ์สำหรับแคมปิ้งอย่างเช่นช้อนส้อมอะไรพวกนี้หรืออื่นๆก็ได้นะครับ ดีเลยไม่มาเป็นกล่องที่จะต้องเป็นขยะแล้วเก็บยากด้วยนะครับ ตัวมีดจะมาเป็นมีดที่มีฝักหรือปลอกซองมานะครับ เป็นมีด Fixed Blade ก็คือพับไม่ได้นั่นเองเนาะ ถ้าลองชั่งน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สามร้อยเก้า สามร้อยเก้า กรัมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวบานพับคล้ายๆ T-clip นะครับ หรือจะเรียกว่า Quick Release แบบนี้นะครับ เปิดเร็ว ก็สามารถจะเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาตีลังกาตะแคงแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ได้ด้วย ซองเป็นวัสดุ Kydex ชิ้นเดียวนะครับ ทำเป็นลักษณะคือทรงแพนเค้กก็คือหนีบแบบนี้นะครับ แต่บางคนก็จะเรียกว่าเป็นซอง clamshell นะครับ ซึ่ง clamshell ก็คือฝาหอยนะครับ ถ้าทาโก้คืออ้อมหลัง อันนี้คืออ้อมด้านหน้า ปลายซองก็จะมีความต่อเนื่องกันแล้วแข็งแรงกว่า แบบที่เป็นทาโก้ประกบกันสองชิ้นนะครับ ก็เป็น Kydex จับดึงแบบนี้นะครับ ดัน ramp ออกมา ซองก็จะอ้าออกมาแล้วดึงมีดออกนะครับ ตัวซองอย่างเดียวเพราะอุปกรณ์ยึดเข็มขัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัม มีดนะครับ อย่างเดียวเลยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะครับ น้ำหนักขนาดถือว่าเป็นมีด Fixed Blade ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถือว่าค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะ compact เลยนะครับ เราลองวัดความยาว overall ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่บริเวณปลายจนถึงส้นด้ามเลยอยู่ที่ แปดจุดสี่เก้า นิ้วนะครับ หรือถ้าเป็นเซนติเมตรคือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซน จะเป็น แปดจุดห้า ก็ได้เนาะ ปัดขึ้นนะครับ เกือบจะ แปด นิ้วครึ่งเลย ใบมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วหรือ สิบ เซนติเมตร แล้วก็ด้ามนะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วหรือ สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ กับน้ำหนักร้อยกว่ากรัม ไม่ถึง สองร้อย กรัมเนาะ สองร้อยสิบเอ็ด กรัม มีด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดน้ำหนักที่ ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับการพกพานะครับ ชื่อรุ่นของมีดรุ่นนี้คือ Nice Guy นะครับ Nice ที่แปลว่าดีแสนดีนะครับ Guy ก็แปลว่าผู้ชายนะผู้ชายที่แสนดี ต้นกำเนิดมีด แบรนด์ เค อาร์ เอ็ม แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นมีดที่ทาง เค อาร์ เอ็ม ออกแบบมาเพื่อ ให้พกใช้งานแล้วดูไม่คุกคาม ดูไม่เป็นอาวุธและเป็นอันตรายจนเกินไปนะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อว่าทำไมถึงชื่อว่า Nice Guy นะครับ Nice ที่แปลว่าแสนดีอะเนาะ พอเรา พูดถึงมีดเนี่ยเราก็จะพูด ติดปากแล้วก็ติดกับภาพจำว่ามันเป็นอาวุธแล้วก็เป็นของที่อันตรายนะครับ ซึ่งมีดรุ่นนี้ก็จะมีการออกแบบใบแล้วก็ด้ามนะครับ ทั้งหมดโดยรวมแล้วดูเป็นมีดที่ค่อนข้างดูไม่คุกคามนะครับ แล้วก็ดูสุภาพด้วย เรามาเริ่มกันที่ส่วนของใบมีดก่อนละกัน Nice Guy ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีการปรับปรุงจากรุ่นเดิมค่อนข้างมากนะครับ จากรุ่นสมัยก่อน ปี สองพันยี่สิบ หรือก่อนหน้านั้นอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าท้ายคลิปผมไม่ลืมผมจะเอามาเทียบให้ดู เรามาดูกันที่ส่วนใบมีดนะครับ ใบมีดจะเป็นใบแบบคงที่พับไม่ได้ ขนาดความยาวปลายจะจรดถึงกาดตรงนี้อยู่ที่ สี่ นิ้วหรือ สิบ เซนติเมตร ความหนาของสันโดยเฉลี่ยประมาณ ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง มิล ห้าจุดห้า มิลนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะวัดประมาณ ห้าจุดสอง แล้วกัน ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง มิล ถือว่าบางลงกว่า Nice Guy สมัยก่อนค่อนข้างมากนะครับ สัดส่วนของใบและก็ทรงเนี่ยปรับปรุงออกมาให้มีขนาดที่ลงตัวมากกว่าเดิม โดยทรงของใบจะเป็น drop point นะครับ ก็คือปลายเนี่ยจะมีส่วนที่ต่ำกว่าส่วนสันด้านหลัง ซึ่งสันหลังตรงนี้จะไม่มี ramp ไม่มี jimping อะไรเลยนะครับ ผู้ใช้งานสามารถจะจับวางแบบนี้หรือจะขยับไปด้านหน้าให้มากกว่าเดิมก็ได้ ส่วนการเจียใบลับคมเป็น high hollow grind ก็คือเป็น hollow valve นะครับ แบบสูงจนถึงด้านบนสุดจนถึงด้านล่างเลย ทำให้ประสิทธิภาพนะครับในการตัดเฉือนทำได้ดี แต่ยังคงความแข็งแรงเพราะว่าใบหนาถึง ห้าจุดสอง มิล ถือว่าหนามากนะครับกับ Fixed Blade ส่วน Hollow Grind เองก็จะมีความเฉียบของคมค่อนข้างมากด้วย ส่วนใบจะมีการทำ finishing ในเล่มนี้นะครับ เป็น Stonewash หรือว่า Tromble Finish ก็คือเอาโยนเข้าไปในถังปั่นด้วยมีเดีย อย่างเช่นเซรามิกหรือว่าโลหะให้เกิดรอยขูดขีดนะครับ ผิวใบมีดก็จะมีลักษณะเป็นรอยขีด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 เล็กทั่วเลยนะครับ ซึ่ง Stonewash หรือว่า Tromble Finish ของ เค อาร์ เอ็ม ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ลายนี่คือสวยแล้วก็สม่ำเสมอมากๆ ส่วนด้านข้างก็จะมี Mark KRM Performance KRM ย่อมาจากคนรักมีดนะครับ Performance ก็คือประสิทธิภาพ Grinding เนี่ยคือตั้งแต่ใบด้านบนจนถึงด้านล่างเลย ส่วนการเปิดคมก็เปิดมาค่อนข้างเยอะด้านหน้านะครับ ไล่มาด้านหลังก็ทำให้มีดเนี่ยมีความสะดวกในการกรีดตัดนะครับ การปอกการเหลาทำได้ด้วย ตอกสันก็ทำได้ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านบนของมีดเนี่ยเขามีความหนาของสันถึง ห้า มิลกว่าเลย ด้านล่างจะมีรูนะครับสำหรับยึดจับกับแท่งเหล็กแท่งไม้หรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องการใช้งานอย่างเช่น เราเอามีดเนี่ยไปทาบกับแท่งไม้หรือว่าแท่งเหล็กนะครับ แล้วก็ทำการมัดด้วยลวดหรือว่าเถาวัลย์เชือกหรือแม้กระทั่งสายไฟนะครับ ใช้เป็นอาวุธหรือว่าเป็นอุปกรณ์ยังชีพเหมือนเป็นหอกหรือเป็นอาวุธที่ยืดออกไปได้ด้วยนะครับ ส่วนโครงสร้างมีดเป็นแบบ full tang ก็คือแกนด้านในที่เป็นด้ามโลหะจนถึงปลายเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด แล้วก็ เค อาร์ เอ็ม เลือกโลหะที่นำมาผลิตใบมีดในรุ่นนี้คือ Bohler K หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็น Cold Work Alloy Dial Steel นะครับ ก็คือเป็นโลหะอลอยที่ใช้งานใน งานประเภทที่อุณหภูมิไม่สูง อย่างเช่นใช้ทำแม่พิมพ์ ใบมีดตัดกระดาษในโรงงานนะครับ ตัดกระดาษลังอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึง ใช้เป็นใบมีดสำหรับพับเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็คือรักษาคมดีมากนะครับ มีความต้านทานการเสียดสีและทนการสึกหรอสูง แล้วก็ยังมีความแข็งมากนะครับ ลับแล้วคมนานนะแต่ก็ลับยากประมาณนึงแหละ ผมเคยใช้ ดี ทู ของค่ายอื่นมา บางค่ายเขาบอกว่ามัน แข็งรักษาคมดีก็ดีจริงนะ แต่ว่าพอใช้ใช้ไปเนี่ยคมหายเวลาลับก็ลับยากเหมือนกันนะครับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ มีการลับที่ค่อนข้างยากกว่าสเตนเลสสตีลทั่วไป เพราะมันทนสึกนะ มันสึกยากนะครับ มันก็จะลับยากด้วย แต่มันก็แข็งแล้วก็รักษาคมดีเมื่อรับคมแล้วเนี่ย มันก็อยู่ได้นานนะครับ ส่วนการต้านการกัดกร่อนและทนสนิมเนี่ย ดี ทู หรือว่า เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ alloy steel ทั่วๆไปที่เราเจอกันเนี่ย มักจะไม่ใช่สเตนเลสสตีลที่ทนสนิมขนาดนั้นนะครับ มันก็จะส่งผลให้เกิดรอยด่างเปื้อนนะครับ หรือแม้กระทั่งสนิมง่ายด้วย แต่ผมส่วนตัวผมต้องบอกเลยว่าผมใช้ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของ KRM Performance อยู่นะครับ มันเป็นสนิมไม่เร็วเหมือน ดี ทู นะครับ เป็นน้อยและเป็นช้ากว่า ดี ทู ด้วย ซึ่งก็เป็นจุดดีของ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะกลัวนะครับว่าเป็นสนิมเป็นด่างไปอะไรเงี้ยมันไม่สวยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอ่ะมันเป็นอยู่แล้ว แต่มันเป็นน้อยและมันเป็นช้านะครับ จากการทำ heat treatment แล้วการ ปรับปรุงคุณภาพโลหะของ KRM Performance ผ่านเทคโนโลยีที่เขามีความรู้ที่เขามีและประสบการณ์ที่เขามีด้วยนะครับ ก็ทำให้มีดเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็ประสิทธิภาพสูงนะครับ ใช้งานได้ยาวนาน ส่วนของด้ามเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆ จะมี lining สีส้มนะครับ ซ้อนอยู่ข้างในแนบกับส่วนโลหะซึ่งตรงนี้เขาจะเป็นวัสดุที่ให้ไม้หรือว่าด้ามเนี่ย แนบกับตัวโลหะสนิทเลยนะครับทำให้ ตัวด้ามไม่มี gap ช่องว่างเลยเวลาเอามือจับลูบดูเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ามันมี gap นะครับ ก็ขัดมาได้ดีมาก ในเล่มนี้นะครับ เขาใช้ไม้ ประดู่นะครับ ประดู่เสือละมั้งนะครับ ถ้าไม่ใช่ประดู่เขามาฆ่าเสือ แต่ผมว่าน่าจะเป็นประดู่เสือนะครับ ก็เป็นสีส้มสว่างเลย แล้วก็จะเห็นว่ามี grain ของเนื้อไม้เป็นเงานะครับ ถ้าลองขยับดูจะเห็นว่าเงาของไม้เนี่ยมันจะขยับอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผิวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับตัวเอฟเฟกต์ที่เราเห็นนะครับ มันเป็น grain เนื้อไม้ที่เรียงตัวกัน ทำให้แสงส่องเข้าไปแล้วมันเกิดลวดลายนะครับ ขยับแบบนี้ ซึ่งเรียกกันเล่นๆว่า Tiger Strip นะครับ หรือ Tiger Stripe คือลายเสือนั่นเองนะ ซึ่งทาง KRM เขาก็เลือกไม้เกรดสูงคุณภาพดีสวยๆมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น ไม้มะพร้าวนะครับมะริดหรือว่าจะเป็นมะค่า ประดู่ตะแบก หรือว่าไม้อื่นๆด้วยถ้ามีนะครับก็ประกบเข้าไปเราจะสังเกตดูว่ามันสวยมาก หมุดยึดข้างหน้าเป็นอทองเหลืองนะครับแล้วมีสเตนเลสสเตนเลสแล้วก็ท้ายก็เป็นแหวนสเตนเลสมี lanyard สำหรับร้อยเชือกสายล่ามกันหล่น แล้วก็ใช้มัดกับแท่งเหล็กแท่งไม้ด้วยนะวางแบบนี้ก็เอาเชือกแหย่เข้าไปแล้วพัน ด้ามเข้าไปนะครับส่วนด้ามเนี่ยเป็นส่วนที่น่าชื่นชมในรุ่น Nice Guy เพราะว่าด้ามเขาก็ดูเรียบๆนะครับแล้วเวลาจับในมือจะเห็นว่ามันเป็นด้ามที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับยาวแค่ สี่ นิ้วครึ่งเท่านั้นนะแต่จับเรารู้สึก feeling ดีมากนะครับทั้งการกำแบบนี้หรือจะเป็นการวางนิ้วไปด้านหน้าก็ตามนะครับด้านหน้ามีกาดขนาดใหญ่พร้อมกับ มีด้านข้าง slab หรือว่าด้านข้างของ grip นะครับที่ค่อนข้างแบนทำให้เวลากำเนี่ยรู้สึกว่า ไม้ที่อยู่ในมือหรือว่ามีดที่อยู่ในมือเนี่ยมัน ไม่เจ็บไม่กระดากมือนะครับละมุนมือมากเลยนะไม้เขาก็ขัด contour มาหมดเลยนะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้ ส่วนการจับ reverse ก็ได้ด้วยท้ายแบบเนี้ยนะครับออกแรงกดได้นี่ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Nice Guy สองพันยี่สิบห้า นะครับผมมี Nice Guy ตัวเก่าอยู่นะ แต่ตัวใหม่ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ซื้อสักทีนะ ออกมาก็ไม่มีเงินซื้อนะหมดส่วนราคาแล้วก็ลิงก์เนี่ยผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับตะกี้ลืมพูดถึงราคานะครับผมเอารุ่นเก่าที่ผมมีมาอันนี้เป็นประดู่แน่นอนนะครับ ประดู่ก็เป็น ไม้ที่มีสีเข้มนะครับมะค่าประดู่มันคล้ายๆกันเนาะ นี้เป็นสีออกแดงเข้มๆอันนี้เป็นไม้ปุ่มนะครับนี่เป็นไม้ลายเสือนะครับใบก็จะต่างกันรุ่นเก่านี้ใบหนามากเลยนะครับลองเทียบกันดู หนา ห้าจุดห้า มิลได้มั้งนี้ ห้าจุดสอง นะครับบางลง เนี่ยจะมีรูตรงนี้ซึ่งดีนะรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับแล้วด้ามรุ่นเก่าจะอ้วนแล้วก็หนาน้ำหนักก็จะเยอะมากนะครับก็นี่คือ Nice Guy รุ่นเก่าจำปีไม่ได้นะครับรีวิวไปแล้วไปดูแยกได้เลยไกลเนี่ยจะไม่ขึ้นสูงมากนะแต่นี่คือขึ้นเกือบจะสุดเลยซึ่งดีกว่านะครับเฉียบกว่าแล้วก็ ใช้งานได้ดีเพราะว่าน้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับบางกว่าเบากว่าแต่ก็ทนไม่แพ้กันเลย นะครับอีกเล่มหนึ่งคือ Big Fat Guy เออ Fat Boy โทษทีไม่ใช่ Fat Guy ไม่ใช่ Big นี่ก็คือจะคล้ายๆ Nice Guy เลยนะแต่ว่าจะ ใหญ่กว่านะครับใบสี่นิ้วกว่าเกือบห้านิ้วอ่ะแล้วด้ามก็ตรงๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมซื้อมือสองมารีวิวไปแล้วด้วยนะครับไปดูได้อยากจะให้ revival มากก็คือ repro ผลิตออกมาใหม่นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้แต่เป็นไซส์เนี้ยใหญ่ผมชอบมีรูตรงนี้นะครับไม่มี ramp ก็ได้เรียบๆเป็นมีดแนวยังชีพ bushcraft มีด belt knife ติดตัวติดเอวอะไรประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณเจ้าของมีดมากๆเลยที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะซื้อจะสั่งกันตามลิงก์ใต้คลิปไปสั่งกันเองนะครับทั้งในเพจ Facebook ทั้ง Facebook ของโรงมีดเองหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ตามนะครับขอบคุณเจ้าของมีดมากๆที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามชมนะครับเราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.